ปลูกละมุดสาลี่ยักษ์เวียดนามไว้ที่บ้านสักต้น คือการได้เป็นเจ้าของผลไม้เกรดพรีเมียมที่น่าทึ่งทั้งขนาดและมูลค่า 1. ได้ผลไม้เกรดพรีเมียมทำราคาดี ละมุดพันธุ์นี้กำลังเป็นที่สนใจของตลาดอย่างมาก ด้วยจุดเด่นเรื่องขนาดที่ใหญ่ยักษ์กว่าพันธุ์ทั่วไป ทำให้ตั้งราคาสูงได้ง่าย เป็นที่ต้องการของตลาดผลไม้แปลกใหม่ และเหมาะสำหรับทำเป็นของฝากที่ดูน่าประทับใจ 2. ได้ทานละมุดรสชาติหวานกรอบเนื้อแน่น ลักษณะเด่นของพันธุ์นี้คือเนื้อจะกรอบ มีความเป็นทรายน้อยมากเมื่อเทียบกับละมุดทั่วไป ให้รสชาติหวานจัดและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ ด้วยผลที่ใหญ่ทำให้ได้เนื้อเยอะเต็มคำ 3. ได้ต้นไม้ที่ทนทานและดูง่ายอย่างเหลือเชื่อ ละมุดขึ้นชื่อเรื่องความทนทานสูงมาก ทนต่อสภาพอากาศร้อนและทนแล้งได้ดีเยี่ยม และเป็นพืชที่ไม่ค่อยมีโรคหรือแมลงรบกวน เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาดูแลมากนัก 4. ได้ผลไม้ที่ออกผลให้ทานเกือบตลอดปี ละมุดพันธุ์นี้มีลักษณะติดผลดก และสามารถให้ผลผลิตได้เรื่อยๆ เกือบตลอดทั้งปี ทวาย ทำให้มีผลไม้รสหวานอร่อยไว้ทานในครัวเรือนได้อย่างต่อเนื่อง 5. ได้ยาสมุนไพรตามตำราโบราณ ละมุดเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูงมาก ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ในตำรายาโบราณยังใช้สารแทนนินในผลดิบ เพื่อช่วยบรรเทาอาการอักเสบในลำไส้ และแก้อาการท้องร่วง หากคุณสนใจอยากปลูกละมุดสาลี่ยักษ์เวียดนาม แนะนำให้เลือกต้นพันธุ์ในตะกร้า เพราะเป็นต้นพันธุ์แท้แบบทาบกิ่ง เป็นพันธุ์คัดพิเศษที่รับประกันผลใหญ่ยักษ์ รสชาติหวานกรอบ และให้ผลผลิตไวใน 1-2 ปี ปลูกวันนี้ อีก 1 ปี ได้ทานละมุดลูกใหญ่สะใจ อร่อยคุ้มค่าแน่นอน